เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับทีม Dragonball Z นั่นเองนะครับผมแต่ว่า Dragonball Z นี้นะครับก็จะเป็น Dragonball Z ที่เออเป็นภาคของจอมมารบูนั่นเองนะครับซึ่งนำทีมโดยโกคูเบจิต้านั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นแค่เบจิต้านะแต่ว่าพอเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโกคูด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเอ่อเรียกได้ว่าพวกจอมมารละกันนะครับทุกคนที่อยู่ในภาคจอมมารบูเช่นเดียวกันแต่ผมก็จำบทบาทหน้าที่ของมันไม่ได้แล้วนะครับนั่นก็คือดาบูล่านั่นเองนะครับทุกคนซึ่งหลังจากนี้ดาบูล่าเนี่ยผมจะเรียกมันว่าจอมมารนะครับทุกคนเพราะว่ามันเรียกง่ายดีนะครับผมโอเคแล้วก็คนต่อไปครับชายคนนี้นะครับผมเขาคือนักต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับก็คือเอาง่ายๆคือเป็นคนที่โหดที่สุดในโลกอะน้องนั่นก็คือมิสเตอร์ซาตานนั่นเองนะครับผมนี่อันนี้เป็นตัวโจ๊กตัวฮานะครับผมแต่ว่าเขาถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยนะครับผมในภาคจอมมารบูนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจอมมารบูที่โหดที่สุดนะครับผมเพราะว่ารวมจากอะไรต่อมีอะไรมาแล้วนะครับผมรวมพลังกันมาแล้วนะครับนั่นก็คือบูจูเนียร์นั่นเองนะครับในส่วนของตัวนี้อันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นตัวสำคัญนะครับตัวสำคัญของทีมนี้เลยนะครับทุกคนให้แต่ว่าเดี๋ยวขอขยับบูจูเนียร์มาอยู่อันดับสามก่อนวะทุกคนคือผมจะได้กดง่ายนะไม่เป็นไรฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีมนี้นะครับผมจะเอาน้องหมึกไปนะครับทุกคนเพราะผมรู้สึกว่าบางทีเนี่ยน้องไอไปก็อาจจะตังไม่พอนะครับเพราะว่าเราต้องการตังเบิ่มๆจากน้องหมึกนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของทีมนี้นะครับทุกคนคิดว่าสามารถไปได้กี่ wave ครับคือมันมีจอมมารบูครับทุกคนที่คอยหยุดเวลานะแล้วก็มี damage แบบเบิ่มเบิ่มเฮิมเฮิมจากโกคูเบจิต้านะครับผมแล้วก็เสริมๆหน่อยจากมิสเตอร์ซาตานแล้วก็จอมมารนะครับผมเออผมคิดว่าสักแปดสิบเจ็ดก็แล้วกันนะครับทุกคนคิดว่าเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับคอมเมนต์เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ก่อนเลยก่อนไปดูคลิปแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปเจอกันในด่านครับทุกคนไปกันร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ เอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมขอวาง speed สวาสกอนก่อนเลยนะครับแล้วก็เริ่มแรกเนี่ยนะครับผมดู damage แล้วนะครับจอมมารเนี่ยถือว่าโอเคนะครับวงใช้ได้แล้วก็คือ ราคาถูกเลยทุกคนนะหลักๆเลยก็คือราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราจะทำการวางจอมมารเป็นตัวแรกละกันนะครับผมในการเอ่อรับมือมอนนะฮะโอ้แต่ว่าถ้าวางตรงนี้มันจะตีถึงข้างหลังไหมวะเนี่ยว่าต้องวางตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนหนึ่งตัวนี่ครับวางลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยจอมมารตีเก้าวิครับโอ้โหจอมมารตีโคตรช้าเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไม่สามารถที่จะตีตัวนี้ได้นะครับโอ้ข้างหลังก็โอเคครับแต่ดูแล้วนะครับตอนนี้จอมมารคือไม่ไหวแน่นอนนะครับผมว่าเราต้องเอาพระเอกนี่ครับโอ้โหของจริงดูวงก็รู้ว่าใครของจริงนี่ทุ่มเลยครับเชี่ยทุ่มรถไถโอ้โหโคตรตึงครับทุกคนเชื่อผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเล่นมิสเตอร์ซาตานครับแต่ว่าแบบโคตรเท่ครับมีการทุ่มรถไถด้วยนะครับผมปัง แต่ว่าทุ่มรถไถอันนี้ก็คือหรือว่าตอนนั้นมันเหมือนใช้โกคูยกเอาหรือเปล่าวะใช้โกคูยกแต่ทำเหมือนมันทุ่มเองหรือเปล่าวะอันนี้ไม่มั่นใจครับแต่ว่าโมเดลรถไถนี่คือแบบโคตรเท่นะทุกคนเอาเรื่องจัดนะครับผมอุ้ยเชี่ยโคตรชอบเลยว่ะโอเคนะครับผมโอ้โหเราต้องอัพใครวะเนี่ยเราอาจจะต้องอัพจอมมารครับในการจัดการ powerful ครับเพราะว่ามิสเตอร์ซาตานเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะแล้วก็ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันตีไปแบบนี้ก่อนละกันนะครับผมนี่ครับปล่อยให้เออโยนรถไถไปก่อนนะในส่วนของมิสเตอร์ซาตานนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ powerful มาข้างหลังเดี๋ยวเราค่อยอัพให้เหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับแล้วตอนนี้นะตังเราก็ค่อนข้างที่จะมาเยอะอยู่นะครับผมก็ขออัพมิสเตอร์ซาตานเลยได้ไหมวะเออเอาเป็นมิสเตอร์ซาตานเลยละกันนะครับเพราะว่าวงมันใหญ่ครับคือผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราอัพจอมมาเนี่ยมันจะสามารถรับมือให้เราได้หรือเปล่านะครับผมผมก็เลยอ่ะเอามิสเตอร์ซาตานไปเพื่อให้มันจบๆไปเลยนั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็เก็บตังกันเหมือนเดิมนะครับอ่านี่ครับเห็นป่ะมิสเตอร์ซาตานโอ้โหพี่แกเนี่ยเอาให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู skill กันเต็มๆอีกทีนึงขออัพตังก่อนนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำการอัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมขอดู skill ของมิสเตอร์ซาตานกันก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันเท่บาดใจเหลือเกินนะฮะเราก็อัพขึ้นมาครับเฮ้ยมิสเตอร์ซาตานก็ราคาเรียกได้ว่าแต่ว่าแพงก็แพงอยู่นะเออไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะครับโอเคครับอัพตันฮะเชดอัพตันของมิสเตอร์ซาตานนะครับก็จะเป็นจอมมารบูนะครับผมก็เป็นบูอ้วนนะที่ออกมาแทนนะครับผมนี่เลยก็คือมิสเตอร์ซาตานเนี่ยกลัวนะครับผมเห็นดูดูดูข้างหลังเฮียโคตรเท่ออกแบบ skill มาโคตรเท่เลยนะครับ all star นี่ครับแล้วก็เป็นจอมมารบูอ้วนที่มาสู้แทนอย่างเอาโคตรเท่จัดแต่ว่าเราต้องหาวงใหม่ให้มันนะเนี่ยคือวงมันเออเก้าสิบสองนะ damage ก็ถือว่าช่วยทีมได้นะเนี่ยทุกคนคืออันนี้เป็นตัวห้าดาวด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอัพเป็นหกดาวผมว่าน่าจะโหดเอาเรื่องอยู่นะมิสเตอร์ซาตานไม่ได้แย่เลยนะครับโอเคแล้วก็ ขายก่อนไหมเราต้องขายดูจอมมารไหมวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัพขึ้นเลยละกันนะครับในส่วนของจอมมารนะแล้วก็ skill ใหม่ของจอมมารเฮ้ยเชี่ยจอมมารโหดว่ะโหดกว่าที่คิดครับทุกคนก็จะเป็น skill พ่นไฟนะครับผมในส่วนของจอมมารนี่เลยครับแล้วก็ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ครับแต่ว่าทำ damage ไปแล้ว สามแสน หุ้ยมีติดไฟด้วยทุกคนอย่างตึงอัพต่อขึ้นมาครับผมแล้วก็อัพต่อขึ้นมายังถูกอยู่นะแล้วก็ damage โอ้โห damage ห้าแสนครับเอาเรื่องแล้วก็มีติดไฟด้วยนะครับเอาแล้วทีมนี้เอาแล้วผมบอกเลยโอ้ขนาดนี้เป็นจอมมารเวลหนึ่งนะทุกคนคือทั้งหมดเราได้อัพเวลให้จอมมาร damage น่าจะแบบหลักล้านนะแล้วก็ติดไฟเป็นล้านเลยนะครับโอ้แล้วก็ราคาโคตรถูกนะครับตอนนี้งั้นนะครับเอาเป็นว่าผมจะทำการโอ้เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นเอาบูก่อนเฮ้ยแล้วแล้วผมขายทำไมวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเอามิสเตอร์ซาตานมารับมือข้างหลังแล้วก็โอ้โหพลังของจอมมารบูทุกคนดูดิอะไรวะครับเนี่ยพลังจอมมารบูนี่มันระเบิดชัดๆโอ้โหเป็นคล้ายๆกับเออมันเป็นพลังคล้ายๆกับดราก้อนบอลนะเอ้ยไม่ใช่สิพลังขึ้นเต่านะครับผมแล้วก็นี่ครับพลัง beam นะฮะพลัง beam อะไรของมันก็ไม่รู้นะเอาก็เป็น beam เหมือนเดิมนี่หว่าแต่ว่าจะมีการหยุดเวลานะเดี๋ยวขอดูตอนหยุดเวลาหน่อยละกันจะมีเอฟเฟกต์ไหมนะครับผมปั๊บหยุดเวลาไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ว่าก็นี่ครับหยุดเวลาได้นะแล้วเราก็ทำการอัพต่อขึ้นมานะครับผม skill ใหม่ skill ใหม่เป็นยังไงขอดูหน่อยเฮ้ยอันนี้เป็น แอล อี ทั้งวงเลยครับนี่ฮะโอ้โหเอาเรื่องจัดครับผมแล้วก็ damage แรงเอาเรื่องนะเนี่ยแต่ว่าขั้นถัดไปเนี่ยผมจะยังไม่อัพนะเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเปลืองตังค์นะครับผมผมจะใช้ขั้นนี้ไปก่อนนะแล้วก็นี่ครับ damage เจ็ดแสนถือว่าเอาเรื่องเลยนะ damage คือสุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาวางเป็นจอมมารตรงนี้จะคุ้มไหมหนอเดี๋ยวขอลองลองอัพจอมมารตรงนี้ก่อนดิโหวงใหญ่เกินว่ะโหวงใหญ่เกินว่ะทุกคนไม่ถึงว่ะเอาไงดีครับเนี่ยจอมมารวงตรงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่งั้นผมจะเอาจอมมารมาวางไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่า last ตรงนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิ first ตรงนี้เนี่ยน่าจะคุ้มนะครับผมอย่างที่เราเคยทำไว้นะนี่เลยเห็นป่ะมันก็จะตีได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะปรับเป็น last นะเพื่อรับมือตรงนี้นั่นเองนะคือจอมมารมันดีก็จริงครับแต่ว่าวงมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเออวงใช้ยากมากนะครับอ่าผมจะเอาเป็น last ตรงนี้สองตัวนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันแบบว่าตีช่วยกันเพราะว่ามันทำ damage ทุกๆกี่วิวะมันทำ damage ทุกๆเก้าวินะครับมันช้าเกินไปแล้วก็จอมมารตัวนี้เนี่ยผมว่าถ้าเราขยับมาสักแถวนี้อ่ะสักแถวนี้น่าจะโอเคนะใช่ไหมลองลองลองครับลองปรับ last ดูโอ้โหไม่ไม่ได้วะเราอาจจะต้องเอาจอมมารขยับลงมาตรงนี้อ่ะขอลองตรงนี้หน่อยได้ไหมตรงนี้คือราคามันไม่ค่อยแพงด้วยครับคือเราก็พอที่จะตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้วะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาเป็น last แล้วกันนะครับในสองตัวนี้เอาเป็น last เลยเอ้ย first first เลยนะครับผมให้มันหันตีอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้จอมมารวางไปแล้วห้าตัวสามตัวที่เหลือเนี่ยเราเอามาเป็นแถวนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าติดเลือดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะสามารถติดได้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้บ้างสักนิดสักหน่อยอ่ะเอาให้หันตีสักหน่อยก็ยังดีนะครับผมแล้วก็เออตรง อ่ะตรงนี้ละกันนะคือมันไม่มีทางเลือกจริงๆครับในส่วนของจอมมารนะเราได้แค่นี้จริงๆครับโอเคตอนนี้ผมก็จะปล่อยให้บูนะครับผมบูเล็กนะบูจูเนียร์แล้วก็จอมมารเนี่ยรับมือมอนไปก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอเก็บตังค์ก่อนนะฮะทุกคนโอเคไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมตังเราก็ สิบ เอ็ม นะคือเราสามารถที่จะวางตัวได้แล้วนะครับผมก็จะมาทำการวางจอมมารบูแล้วก็จะอัพตันให้มันตรงนี้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะเพื่อที่จะเอา skill สุดท้ายนั่นเองนั่นก็คือ skill กันป้อมนะฮะคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมลืมนะครับลืมใช้ skill นี้ซึ่งมันเป็น skill สำคัญมากๆนะทุกคนโคตรเสียดายเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะไม่พลาดนะครับโอเคละแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการวางเอ่อมิสเตอร์ซาตานหน่อยละกันนะครับนี่ครับมิสเตอร์ซาตานผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าวงมันก็น่าจะพอดีนะนี่เลยครับวงก็คือมิสเตอร์ซาตานสามารถตีได้ทั้งวงนะครับวางครบแปดตัวไปเลยโอเคแล้วมิสเตอร์ซาตานของเรานะครับก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตังเราก็ถือว่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาวางโกคูเบจิต้ากันเลยละกันนะครับตอนนี้โอเคครับผมก็จะวางโกคูเบจิต้าตรงนี้เลยละกันนะครับเพราะว่าเราต้องรีบวางนิดนึงนะคือมันต้องสะสม stat นั่นเองนะครับทุกคนคือมันต้องฆ่าให้ได้นะครับผมเออนี่ครับอัพขึ้นไปเลยอัพขึ้นไปยาวๆไม่ต้องดูสกง skill นะครับผมนี่เฮ้ยขอขอดู skill นี้หน่อยดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> คือเปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ครับโอ้โหผมจะได้ดู skill ไหมวะเนี่ยทำไมมันโหดร้ายเช่นนี้นี่เลยตีเข้าไปดิโอ้ยนี่ครับป้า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 เป็นพลังอะไรก็ไม่รู้อะอ๋อคือมันรวมร่างแล้ววะเนี่ยอันนี้ยังวะยังไม่ใช่ว่ารวมร่างวะแต่ว่าเป็นร่างแบบสะบักสะบอมนะครับทุกคนตอนนี้นี่ครับโกคูขึ้นมาบอลเกงกิเบจิต้าเข้ามาเสริมด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่ครับอัพต่อขึ้นไปแล้วก็อัพต่อขึ้นมาจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับผมก็จะทำการเปิด skill นะครับผมคือเราเปิดไว้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าโกคูเบจิต้ามันฆ่ามอนได้เนี่ยนะครับคือมันจะเพิ่มอันนี้ไงมันจะเพิ่มพลังให้กับ skill นะครับผมอ่าผมก็จะเปิดไว้แบบตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ wave หกสิบหกนะผมว่าน่าจะสบายอยู่นะสบายอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยคือทำไมมอนมันวิ่งมาไกลจังวะ <laughs> คือจริงๆมอนไม่ควรที่จะวิ่งมาถึงขนาดนี้นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ครับตังเราก็เหลือแค่วางจอมมารบูแค่นั้นเองนะครับผมก็จะเก็บตังวางจอมมารบูนะครับผมเออ <laughs> ซึ่งผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้ตึงเท่าไรหรอกมั้งนะเพราะว่ามีจอมมารบูที่คอยช่วยเหลือเราอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมจะบอกว่าผมเผลอกด skill จอมมารบูไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับเลือดบ้านก็ ห้า บี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเออโคตรตึงครับแล้วก็ เดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บนึงตังค์มาปุ๊บโอ้โหตังค์ยังไม่พอครับผมเก็บอีกสักพักนะครับเราค่อยเอามาอัพจอมมารบูแบบเต็มขั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องหมึกก็เงินเยอะแล้วนะ สิบหก เอ็ม กว่าแต่ว่าเรายังเก็บได้อีกอยู่นะครับเราค่อยเบิกตังค์ละกันสักเจ็ด เจ็ด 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 แปดค่อยว่ากันนะครับผมโอเคโอ้โหแต่ว่าตอนนี้คือด้วยความที่โกคูกับเบจิต้านะครับมันตีช้ามากนะทุกคนมอนก็เลยวิ่งมาข้างหลังได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนอันดับแรกปิดเอฟเฟกต์จะได้มองเห็นมอนนะครับเพราะว่าผมมองไม่เห็นมอนเลยตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวขอหยุดเวลาไว้สักพักนะครับผมหยุดเวลาไว้ตรงนี้พอก่อนได้ไหมหัวใจอ่อนล้านะครับผมตอนนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคละแล้วก็โอ้โหบอมบ้าอะไรวะเนี่ย Energy บอมบ้าตอนนี้คือชาร์จได้ฮะสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมอ่าแล้วก็จอมมารบูมาเลยมาช่วยกันหน่อยแล้วก็เฮ้ยถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งล่ะเลือดมันจะเป็น สิบ บี ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเลือดเป็น สิบ บี คือแบบโคตรฮาเลยนะทุกคนโอเคแล้วตอนนี้ก็ wave เจ็ดสิบห้านะครับคือผมก็ทำให้มันเป็นคูณหนึ่งก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราอยากได้ความชัวร์นะครับผมนี่อัพจอมมารบูขึ้นไปเฮ้ยผมอัพตรงนี้ทำไมวะเนี่ยผมไม่เป็นไรครับโอเคไม่เป็นไร ก็ยังได้อยู่แล้วก็หยุดเวลามันไว้ก่อนนะครับผมเราต้องหยุดเวลาไว้ให้โกคูเบจิต้าเนี่ยตีลงไปนะครับผมโบ๊ะลงไปให้มันตายนะครับไม่งั้นเนี่ยไม่ได้นะครับมันจะไม่ไหวเอาโอเคละจอมมารบูได้กี่ตัวแล้ววันเนี่ยอืมคือใจหนึ่งก็อยากจะเก็บเงินให้มันได้เยอะกว่านี้ไงทุกคนโอ้แต่ว่าคือมันมันวิ่งไวเกินไปแล้วอ่ะพวกเนี้ยมันวิ่งไวเกินไปเร็วอ่ะนี่ครับเราขอกดหน่อยละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดเนี่ยผมว่าเราเบิกตังเลยละกันเพื่อที่จะมาวางจอมมารบูนะฮะจอมมารบูตันหลายๆตัวหน่อยนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันมาตีช่วยนะครับคือเอาตันแบบว่าสักเจ็ดตัวไปเลยนะครับแล้วก็ใช้อีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นตัวหยุดเวลานั่นเองนะครับผมโอเคเฮ้ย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 หยุดเวลาดิเออหยุดเวลาลงไปแล้วก็นี่ครับอัพขึ้นมาจนตันนะครับตอนนี้จอมมารบูตันกี่ตัวแล้ววะเนี่ยไม่รู้นะครับผมอ่ะเรามีหน้าที่วางอย่างเดียวแล้วก็วางลงไปจนกว่าจะหมดละกันนี่ครับแล้วก็ตัวข้างหน้าไหนๆเราก็ได้อัพแล้วเราก็อัพให้มันเลยนะครับผมตอนนี้จอมมารบูแล้วก็ตันหมดแล้วนะครับผมเจ็ดตัวแล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวหยุดเวลานั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการคูณสามเท่าหน่อยนะครับเออเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารับมือได้นะฮะเรายังชิลอยู่นะครับผมแล้วก็เงินเหลือๆเลยนะครับตอนนี้เงิน สิบ เอ็ม เรายังสามารถที่จะรับมือมอนได้อีกโคตรไกลเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอะไรนะฮะนี่เลยให้มันวิ่งมาเลยครับ wave เจ็ดสิบเก้าเฮ้ยยังจัดการมอนได้ชิลอยู่นะทุกคนตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนี่ครับคือพอมันมาแล้วเราก็หยุดเวลาหยุดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผมชิวๆนี่ใครดูทรงที่จะผ่านไปหน่อยแล้วก็หยุดเวลานะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ผ่านนะทุกคน <laughs> มันก็ไม่ได้ผ่านไปไหนนะนี่ครับหยุดเวลาจะไปไหนน้อง น้องจะไปไหนน้องจะไปไหนหยุดเวลาหยุดคุยกันก่อนใจเย็นๆอย่ารีบร้อนแล้วก็เดี๋ยว คูณหนึ่งแล้วกันทุกคนคือมันจะไม่ไหวนะครับมันจะไม่ทันนะนี่ครับเริ่มคูณหนึ่งเลยเริ่มเอาจริงคือผมทายไว้ที่เว็บเท่าไหร่นะแปดเจ็ดนะครับผมซึ่งมาดูกันว่าเราจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่านะครับจะสามารถไปแปดเจ็ดได้ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอลถ้าเกิดโดนโกคูเบจิต้านะตีโบ๊ะเดียวเนี่ยมันตายเลยนะครับทุกคนอ่าคือเลือดมันยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับนี่เราก็ยังพอที่จะยื้อได้แบบชิวๆแล้วผมทำไมผมอัพเยอะจังวะเนี่ยตอนนี้โอ้โหเพิ่งเพิ่งได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ยมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับเนี่ยทุกคนต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อโบ๊ะบะโบ๊ะบะโป๊ะปะโอะอะโจ๊ะจ๊ะนะครับผมตอนนี้ต้องการนะครับผมต้องการมากเอ๊ะหรือว่าเราต้องเอ้ยเราต้องปิดก่อนดิลองปิดก่อนปิดก่อนปึ๊บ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 แล้วก็หยุดเวลาโบ๊ะนะครับผมนี่เฮ้ยตีตีลงไปเก็บดิเฮ้ยเก็บดิเฮ้ยถ้าหยุดมันจะเก็บให้ไหมวะหยุดเวลาปั๊บอ๋อถ้าหยุดมันไม่เก็บให้นะมันต้องมันต้องใช้นะครับผมมันต้องใช้เรื่อยๆโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยมันใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็หยุดเวลาไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราหยุดเวลาแล้วก็โกคูเคลียร์หยุดเวลาโกคูเคลียร์นะครับผมตอนนี้อ่าเป็นไงยังยังชิวยังชิวแปดสี่ แปดสี่ยังชิวเพราะว่าเรามีตัวหยุดเวลาแล้วก็ตัว damage ที่แบบโคตรเยอะนะครับผมนี่มามาดิน้องมาดิเข้ามาในวงพีซเลยครับน้องเชิญครับเชิญทุกคนครับ โอ้แต่ว่าโกคูมันจะเก็บทันไหมวะเนี่ยทุกคนผมดูทรงแล้วทำไมมันดูว่ามันจะเก็บได้ช้าจังวะเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะน้องน้องรอแป๊บหนึ่งนี่ครับผมมากดไปเรื่อยๆผมไม่อยากจะ skip เลยนะทุกคนตอนนี้แต่ว่าผมจะพูดตะกุกตะกักหน่อยนะคือคลิปตรงนี้ผมไม่อยากตัดเลยนะแต่ทุกคนเนี่ยคนเอ่อผมแบบพูดไปมั่วหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้อยากให้เห็นเอ่อการที่มันตึงอย่างนี้ไงทุกคนเออการหยุดเวลาแบบตึงๆของเรานะครับนี่แล้วก็หยุดเวลาไว้สะดวกอร่อยได้ทุกยูโรอีกแล้วนะฮะโอ้โหกี่เปอร์แล้วโอ้โหหกสิบเอ็ดเปอร์ มึงจะร้อยเปอร์ไหมว่าวันนี้ทุกคนผมเกรงว่ามันจะไม่ร้อยเปอร์นะสิโอเคเราต้องหยุดเวลาแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวข้างหลังเนี่ยมันมารวมกันกับตัวข้างหน้านะฮะนี่เลยพวกเองจะมารวมกันแล้วข้าจะบอมเองทีเดียวนะ นี่เลยวิ่งมาวิ่งวิ่งแฮมทาโร่วิ่งที่แฮมทาโร่วิ่งสี่แฮมทาโร่ ถ้าเองวิ่งเองก็ตุยน้องเองระวังไว้ด้วยนะน้องกูพูดไหลวะเนี่ยคือคือแบบถึงขั้นเพ้อเจ้อแล้วตอนนี้นะครับนี่เลยเราจำเป็นต้องวางแบบนี้นะทุกคนเพื่อที่จะให้มันมารวมกันข้างหลังนะครับแล้วก็เวลาที่โกคูเบจิต้ามันโบ๊ะลงมาเนี่ยมันจะได้โบ๊ะทีเดียวแล้วมันคุ้มนะครับนี่เลยอ่านี่ฮะเราก็วางแบบนี้นะครับผมรอให้โกคูเบจิต้ามันโบ๊ะทีเดียวแล้วก็หยุดเวลาปั๊บนะครับนี่เลยผมก็จะหยุดข้างหลังตรงนี้นะครับทุกคนอ่ามอนมันมาจากข้างหลังเนี่ยมันจะได้มารวมกันนะครับนี่เราก็จะได้โบ๊ะเคลียร์ไปทีเดียวโบ๊ะลงไปโกคูเบจิต้าคนเท่าไหร่วะหกสิบสี่เปอร์ อะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่าเก็บโกคูเบจิต้าไม่ทันนะอุ้ยแต่ว่า wave ครับเอ้ยเพลินจัด ผมเพลินจัดเลยครับทุกคน wave ตอนนี้มาที่ wave แปดสิบแปดแล้วนะโคตรตึงครับแล้วก็น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยนะครับผมแปดเก้ามาแน่แม่จ๋าแต่ว่าเก้าสิบไม่มั่นใจนะครับผมตอนนี้คือต้องหวังให้โกคูเบจิต้าเนี่ยมันจัดการแล้วก็มันเคลียร์มอนได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะยากแล้วน่าจะยากแล้วนะครับผมนี่ครับโอ้โหเพิ่งได้หกสิบหกเปอร์ครับโกคูเบจิต้าเหลือจะเชื่อ ผมว่าไม่น่าทันแล้วว่ะทุกคนยังไงก็ไม่น่าทันนะครับผมเฮ้ยแล้วมึงไม่หยุดเวลาล่ะเอ้าไม่หยุดเวลาเฉยแล้ววะเนี่ยทุกคนหยุดดิเออหยุดเวลาอย่าพึ่งใจเย็น เลือดเหลือ สี่ บี ครับทุกคนตอนนี้ โอ้โหเราเราต้องหยุดเวลาไว้นะครับผมเพื่อให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดเออเอื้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 อแปดเก้าแล้วครับทุกคนตอนนี้จอมันบูยังโหมี skill ที่ มี skill ที่หยุดมอนไว้อยู่นะครับโอ้โหเฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเก้าสิบโอ้โหทุกคนโคตรตึง เชี่ยจอมมารบูแม่งอย่างตึงครับทุกคน เอาเรื่องจัดมาถึง wave เก้าสิบได้ด้วย เฮ้ยหยุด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 ดิเออเลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดบ้านเหลือเท่าไหร่วะ น่าจะ สอง บี หรือเปล่า สอง บี หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มีจอมมารบูให้กดอีกไหม กดได้อีกไหมวะ หุ้ยเก้าสิบเอ็ดแล้วทุกคนโคตรตึง โคตรตึงเก้าสิบเอ็ดแล้ว เลือดบ้านโอ้โหเหลือ แปดร้อย เอ็ม แปดร้อย เอ็ม เท่านั้น เก้าสิบเอ็ดเราต้องไหวขออีกนิดนึงขออีกนิดโอ้โหเก้าสิบเอ็ด โคตรตึงนะครับผมทีมนี้ทุกคนแต่ว่าปัญหาคือโกคูเบจิต้าเนี่ยไม่ถึงร้อยนะเก็บไม่ทันครับผมโอ้โหแย่มากโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีม Dragonball Z ของเรานะครับบอกเลยว่าโคตรโหดนะทีมนี้คือเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมอยากจะแบบเอามาจัดหนักจัดเต็มซะเหลือเกินว่ะเพราะว่ามันโหดมากนะครับคือจอมมารบูเนี่ยการที่มันกดเลือดป้อม ห้า บี คือแม่งช่วยทีมได้แบบ สองสาม wave เลยนะครับโคตรเอานะแล้วเป็น wave ที่ เก้าสิบ ด้วยแล้วก็ยังไม่ค่อยจะมีใครที่จะสามารถไป เก้าสิบเอ็ด ได้เลยนะครับนอกจากคือหายากมากๆสรุปก็คือทีมนี้เนี่ยเป็นทีม The God ชัดๆเลยนะครับซึ่งนำโดยสองตัวนี้เออจริงๆตังเหลือนะถ้าเอาตัวตึงๆกว่านี้มานี่ยิ่งโหดนะครับทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับทีมนี้ไม่ขอว่าใครชอบกดไลค์ผมบอกเลยว่าต้องกดไลค์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะอย่าลืมกดไลค์ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันเย้